ค่ะ เราจะเล่นเกม DaShengNaoHai นะ นี่เอามาเจ็ดพันเลยนะ เล่นสามสิบดูซิหมื่นหนึ่งเราจะถึงไหม เนี่ยไม่ต้องตั้งใจเอามาเยอะมันคือมันเล่นแรงได้ แต่ว่า ก็เอาที่มันแบบพอเป็นไปได้ก็พอ ไปไม่ถึง นี่สี่พันห้าถึงเลย <laughs> ไปต่ออีกหน่อยแล้วกัน นี่ขึ้นมาเป็นหมื่นหนึ่งเลยนะคะ เข้าตัวใหญ่ตัวเดียวก็โอเคแล้ว จริงๆ เนี่ยพอเข้าก็ยิงอะไรไม่ค่อยเข้าแล้วเนี่ย อ่า มาอีกพันห้าแต่ยังไม่ถึงหมื่นหนึ่งนะ ไม่เข้าก่อนหน้านี้หลายดอกเกินไปนะคะ เอ้ย มาอีกหกพันเจ็ดสวย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย